แม้แต่ตัวเองยังเหม็นกลิ่นปากตัวเองอะไรเงี้ย
กลิ่นเหมือนหมาตายในปากอะไรเงี้ย
คลิปนี้โบจะมาพูดถึง ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟัน Dentiste ตัวนี้นะทุกคน ปกติโบก็ใช้แบบว่าหลอดห้าหกสิบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ feel ปะอันนี้แบบร้อยกว่าบาท ซื้อมาลองผลที่ได้ก็คือมันดีมากอะคือแบบมันไม่ได้แบบฟันขาวหรืออะไรอย่างงี้นะ แบบโบโบส่วนพวกนั้นคือโบยังไม่ได้เห็น แต่สิ่งที่สัมผัสได้แล้วรู้สึกก็คือกลิ่นปากลดลงทุกคน เราแปรงก่อนนอนใช่ไหมตื่นมาตอนเช้าอ่ะ คือกลิ่นแทบจะไม่มีเลยอ่ะคือแบบสามารถเดินออกจากห้องมาแล้วแบบ say hi กับคนในบ้านได้อะไรเงี้ยแบบก่อนหน้านี้คือแบบว่าเวลาตื่นมาแบบพี่มาหาอะไรเงี้ย พี่มาเคาะห้องอะไรเงี้ยคือแบบเปิดแล้วก็มีอะไรอะทำอะไรเหรออะไรเงี้ย <laughs> แบบกลิ่นปากมันรุนแรงมาก แต่ตอนนี้คือแบบทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้น แล้วเวลาแบบไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจในการพูดอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแบบโดยปกติเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองในเรื่องของกลิ่นปาก เพราะว่าชอบโดนทักบางครั้งแบบโดนทักว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มีกลิ่นปากอะไรเงี้ยเราก็จะเฟลไปทั้งวันละอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือตอนที่ใช้อะตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะช่วยเรื่องกลิ่นปากได้ขนาดนี้นะแต่ว่าแปรงฟันแล้วแบบเออพูดคุยกับคนอื่นอะแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยแบบเราเป็นคนที่แบบชอบถามอะว่าเออมีกลิ่นปากไหมอะไรเงี้ยแบบเวลาไปคุยกับคนที่สนิทสนิทนะคะแต่ว่าแล้วก็ถามว่าเออวันนี้เรามีกลิ่นปากป่ะอะไรเงี้ยได้กลิ่นป่ะอะไรเขาจะบอกไม่ได้กลิ่นนะอะไรเงี้ย รู้สึกดีอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นปากเราแบบว่ามีสิ่งที่สามารถเอาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือตัวนี้ก็ถ้าหากใครยังไม่เคยลองก็ไปลองกันนะใครที่มีปัญหากลิ่นปากแบบแม้แต่ตัวเองยังเหม็นกลิ่นปากตัวเองอะไรเงี้ยลองซื้อมาลองนะซึ่งโบรู้สึกว่าตั้งแต่โบใช้มาเนี่ยหลังจากที่โบใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะคะแล้วแบบใส่แมสแล้วเราพูดอะเราจะไม่ค่อยได้กลิ่นปากตัวเองเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นปากมันลดลงจริงๆรู้สึกว่า happy เวลาพูดมากขึ้นอ่าถ้าใครมีปัญหากลิ่นปากแล้วใส่แมสแล้วแบบพูดเยอะๆในแมสอะแล้วแมสจะเหม็นซึ่งโบตั้งแต่โบใช้ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นทุกคนแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าแบบว่าใช้แล้วไม่มีกลิ่นปากเลยหายไปเลยไม่ได้ขนาดนั้นนะคือแบบมันก็มีกลิ่นน้ำลายกลิ่นอะไรพวกนี้บ้างแหละแต่ว่ากลิ่นมันลดลงมากนะทุกคนแต่ถ้าหากว่าใครที่มีกลิ่นปากแบบมากๆมากๆไปหาหมอนะคะไปพบทันตแพทย์นะจะได้รู้ว่าช่องปากเรามันมีปัญหาอะไรทำไมมันถึงมีกลิ่นขนาดนั้นแบบกลิ่นมันหมาตายในปากอะไรเงี้ยอันนั้นควรต้องไปให้หมอฟันเช็คปากให้นะคะแต่ถ้าหากว่าใครที่แบบว่ามีกลิ่นในระดับที่ว่าเออแค่รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเวลาพูดเลยอะไรเงี้ยเวลาเข้าสังคมแล้วรู้สึกแบบว่าอืมเราจะเป็นคนปากเหม็นหรือเปล่านะอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ไว้อุ่นใจกว่านะคะทุกคนก็ไปซื้อมาลองกันได้นะคะถ้าหากว่าใครมียาสีฟันดีๆที่คุณใช้แล้วแบบรู้สึกว่าคุณต้องไปลองนะคะคุณคะอะไรเงี้ยก็มาบอกโบได้ข้างล่างนี้นะคะโบก็จะไปลองซื้อมาลองนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย